สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม Phaeng เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ เหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านดูสิครับนี่สวยงามขนาดไหนครับเงาวับทีเดียวครับท่านทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับท่านชูเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ สวยงามเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับท่านหายากทีเดียวครับกว่าจะเจอได้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ จะไปเจอปุ๊บเลยนะครับเนี่ย เราไปดูกันว่าเหรียญนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน ถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแล้วก็โอ้โหใครมีเฮเลยนะครับเนี่ย เรามาดูด้านหลังครับพลิกกลับไปดูนะครับประเทศไทยครับอักษรเบลครับนี่ครับอักษรเบลนะครับเนี่ยพ.ศ. 2550เท่าไหร่ครับ2551นะครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับเนี่ย2551นี่ครับ นี่ครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับนะครับเนี่ย สำหรับปี2551เนี่ย แต่จุดซื้อขายตรงไหนนะครับก็อยู่ที่เลขหนึ่งเนี่ยครับนี่ครับมีรอยขีดตรงนี้ครับนี่ครับ แปลกๆไหมเนี่ยมีรอยขีดบุบบี้บี้อยู่ตรงนี้ครับตรงกลางนี่ขีดมานี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ2551นะครับ เรามาดูครับว่าปี2551นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เหรียญ10 บาทปี2551ครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 18,450,000 เหรียญนะครับท่าน 18,450,000 เหรียญนะครับท่านในระดับ UC นั้นก็อยู่ที่เหรียญละ100 บาทพอดีพอดีครับท่าน100 บาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญนี้ไม่ใช่ครับนี่ครับจุดขายตรงที่กับเลขหนึ่งนะครับ2551นี่ครับที่มันขีดตรงกลางลงมานี่ครับลักษณะแบบว่า เหมือนกับ มีรอยขีดข่วนอะไรตรงนี้ครับท่านแต่ไม่ใช่หรอกครับผมก็ว่ามันจะมาจาก กองกระสาบนี่นะครับท่านจะกลายเป็นเลขศูนย์ไปลำมารอดแล้วครับอย่างเหรียญนี้ครับ จุดซื้อขายอยู่นี่ก็คือเหรียญละ200 ถึง 300 บาทเลยนะครับ